สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปัน ทุกวันนะครับ จะหยุดทุกวันศุกร์นะครับพี่ๆท่านครับท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะครับ0817941656นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้ก็กลับกันมาพบเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้านนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆฝากคอมเมนต์ทักทายนะครับหลังจากเมื่อวานติดธุระนะครับพี่ๆหยุด1วันนะครับผม วันนี้ก็ได้หลากหลายนะพี่ห้ามพลาด EP นี้เลยนะครับพี่ๆมีพระที่เครื่องที่น่าเก็บทั้งนั้นเลยนะครับผม วันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้นะครับองค์แรกเหรียญแรกของวันนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับพี่ๆนี่เป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จปี 2536 มีโค้ดตอกนะพี่สภาพสวยแชมป์เลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับยินดีแบ่งปันนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณปี 36 รุ่นรับเสด็จนี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับพี่ๆนี่ ต่อโค้ดชัดเจนนี่ตรงมาถึงด้านหลังเลยนะครับผมหูปิ้นธรรมชาตินะครับผมนี่ขี้ยุงขี้ฝุ่นเดิมๆนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลวงพ่อคูณบริสุทธโธนะพี่นี่ เป็นเหรียญลมดำสวยๆแบบวิ้งวิ้งเลยนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับจะลงกล้องยากหน่อยได้แล้วครับผม วันนี้ก็มาถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับลงกล้องให้ประกอบการตัดสินใจนะครับผมอีกเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญรุ่นตลาดไซเก่านะพี่ๆนี่อันนี้ก็เป็นเหรียญถือว่าเหรียญยุคแรกของท่านด้วยนะครับนี่พระคูณรุ่นตลาดไซเก่าปี 2522 นะพี่นี่ผิวนี่วิ้งเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลักร้อยเบาๆนะพี่หลักร้อยเบาๆนะครับผมนี่ ดูตัวตัดนะครับผมโอ้โห ผิวเดิมเลยนะครับผมมาแบบบ้านๆเดิมๆนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็ ปิดสอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญต่อไปเหรียญเป็นเหรียญพิธีใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นเหรียญค่ายพระเจ้าตากสินค่ายดิสอนนี่อันนี้เป็นเหรียญพิธีใหญ่นะครับพวกหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อย้อยโอ้โหเกจิปลุกเสกทั่วฟ้าเมืองไทยอันนี้ก็ไม่ได้ปัดเลยนะเขียวๆเดิมอยู่ตามกระป๋องเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่นะครับพี่ๆปี2500น่าจะ14นะพี่ๆนี่เหรียญปี14นะครับผมใช่ นะครับผมเนี่ยท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับหลักร้อยเบาๆนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญสร้างชาติเอาเหรียญสร้างชาติขอ500พอนี่อันนี้นี่ เดิมๆเลยนะครับปี24กว่าสร้างโดยจอมพลป.พิบูลสงครามนะพี่ๆแล้วก็เกจิยุค24กว่าพี่ๆโอ้โหปลุกเสกนะครับดังๆทั้งนั้นนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับซื้อไว้ส่องดูเนื้อได้เลยนะนี่เนื้อทองแดงออกจะเป็นทองแดงเถื่อนเลยนะครับไว้ดูตัวตัดได้เลยนะ500 บาทนะครับผมท่านใดชอบก็โทรมาสอบถามปิดกันได้เลยนะครับแล้วก็ได้เหรียญเม็ดแตงนะครับนี่หลวงปู่หงมีมา4เม็ดเลยนะโอ้โหถ่ายยากนิดนึงนะพี่นี่สวยมากๆเลยนะครับเป็นรุ่นณเมตินะพี่ๆนี่เม็ดแตงนะครับหลวงปู่หงไม่แพงนะพี่ๆเอาหลวงปู่หงตอนนี้กำลังแรงเลยนะพี่ๆนี่เอาเม็ดละ500พอนะครับท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะสวยผิวไฟแดงแป๊ดทุกเม็ดเลยนะพี่ๆแต่ว่าจะถ่ายยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ท่านเม็ดเล็กมากๆนะครับผมเอาเป็นว่าสวยทุกเม็ดนะครับผมนี่มีมา4องค์นะครับ องค์ต่อไปจะเป็นสมเด็จดิน9ประเทศอันนี้โหพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มวลสาร9ประเทศนะพี่ๆนี่เดิมๆนะครับหลวงปู่โต๊ะประดูสิมพีปลุกเสกหลวงพ่อกีโอ้โหเกจิปลุกเสกแบบเยอะมากๆนะครับปี16และเกจิอีกมากมายนะพี่ๆนี่สภาพสวยเดี๋ยวให้ส่องให้ดูนะครับส่องให้ดูความเป็นธรรมชาติการเก็บมาแบบบ้านๆนะพี่ๆนี่คราบฝุ่นคราบอะไรนะครับผมนี่สภาพสมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีบิ่นไม่มีซ่อมนะครับนี่สมเด็จดิน9ประเทศท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่สำนักปู่สวรรค์นะครับปี2116สวยมากๆนะครับผมองค์ต่อไปก็เป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับเต็มองค์ปี2521หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆนะครับจังหวัดชัยนาทท่านใดชอบเหรียญแท้ดูง่ายๆสวยๆแบบนี้ก็ห้ามพลาดนะพี่ๆมีโค้ดด้วยนะพี่ๆที่สังกติหลวงพ่อเหมือนจะมีโค้ดนี่มีโค้ดตอกนะครับผมเนี่ยเหรียญสวยผิวพรรณวันนะคือแบบบ้านๆของจริงนะครับผมท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับผม องค์ต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเคนน่าจะทางสุโขทัยหรือพิษโลกนะพี่ๆนี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเคนองค์นี้เอา500พอนะพี่นี่เดิมๆก้นตะไบนะครับผมผิวแบบโอ้โหองค์นี้ผิวคลาสสิกมากๆนะครับพี่ๆผิวคือแบบทองเหลืองออกพายเงินนะพี่นี่ ขึ้นเป็นเกล็ดๆพายเงินเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่ ใต้ก้นก็แต่งตะไบเรียบร้อยมากๆนะครับผมองค์นี้ขอ500นะครับและองค์นี้ก็ ขออันนี้ขอ400พอนะนี่เป็นหล่อโบราณนะครับเป็นพระฤาษี สายเขาอ้อปลุกเสกนะครับนี่ทางใต้นะพี่ๆนี่วัดถ้ำฤาษีนะพี่ๆองค์นี้คลาสสิกคือมีขี้เบ้าเดิมๆเลยนะพี่หล่อติดคมชัดเรียบร้อยนะครับผมหล่อประกบนะครับนี่ ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับ400 บาทพอแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่ออ่ำมานะพี่ๆปี2529นะครับวัดตลุกนี่หลวงพ่ออ่ำนะครับด้านหลังก็จะเขียนว่าที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์นะพี่เอาเหรียญละ400นี่สวยปิ๊งๆเลยนะครับเป็นชุบนิกเกิลกับผิวไฟลมน้ำตาลนะพี่นี่ลุ้งเลยนะครับผมเนี่ยท่านใดอยู่เขตแถวนั้น ห้ามพลาดเลยนะพี่ๆถือว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพสวยแชมป์เลยนะครับผมนี่เหรียญละเอาเหรียญละ400พอนะครับแล้วก็ได้ไพลีพินาศพระไพลีพินาศพร้อมพระชัยนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับสร้างโดยพยานสังวรนะพี่เป็นอันนี้เป็นรุ่นที่มีโอ้โหประสบการณ์นะครับที่เขาเรียกกันว่าไพลีพินาศรุ่น2เลยนะพี่ๆรุ่นแรก2495นะอันนี้ไพลีพินาศรุ่น2นะครับเป็นรุ่นพระป่าสิงห์บุรีปี28นะพี่ๆนี่อันนี้เป็นรุ่นฮิตเลยนะพี่ๆนี่ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับผมนี่แล้วก็มีประสบการณ์เยอะมากมายนะครับและตอนปลุกเสกก็มีปาฏิหาริย์พุทธาภิเษกเกิดขึ้นด้วยนะพี่ลองไปอ่านประวัติดูได้นะพี่ๆนี่จะมีโค้ดตอกตรงนี้นะพี่ๆนี่โค้ดตอกตรงด้านหลังนะครับผมสวยงามมากๆนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับผิวแบบโหเก่าๆเดิมๆเลยนะถือว่าเป็นไพลีพินาศรุ่น2นะครับนี่แล้วก็พระชัยก็สวยเดิมๆนะครับผมนี่ ท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมตามซอกก็ผิวน้ำทองยังอยู่เลยนะพี่ๆนี่น่ารักมากๆนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคำติดสโลนะพี่ๆเป็นเหรียญทางชัยนาทน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกด้วยนะพี่ๆนี่ผิวไฟเดิมๆเลยนะครับปี 2507 นะครับวัดคงคารามนะพี่ทำ ครบอายุ 84 ปีนะพี่ๆนี่อันนี้ขอ 500 นะครับเป็นเหรียญเก่า และองค์นี้ขอ 300 พอนะหลวงพ่อจวนวัดไก่เตี้ยลงรักทองเดิมๆนี่อันนี้ถือว่าเป็นพระยุคแรกด้วยนะพี่ๆน่าเก็บมากๆแล้วครับและหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยขอ 500 นี่อันนี้เล่นกันเลยนะพี่ๆเป็นพรพรหมนะพี่หายากมากๆเป็นตลับสีพึ่งมหาโชคลาภมหาเสน่ห์นะครับและได้พระชัยหลังช้าง2เหรียญ นี่สวยมากๆเลยนะครับนี่พระชัยหลังช้าง2เหรียญหลังพปลหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนี่สวยๆเข้มๆกันเลยนะพี่อยู่ในซองเดิมจะถ่ายยากหน่อยนะพี่ตัวจริงนี่สวยเดิมๆนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อขอมนะพี่พระพุทธโคดมอันนี้เอาองค์ละ400พอนะพี่ๆนี่องค์ใหญ่ด้วยนะพี่ๆสวยๆมีหน้ามีตาถ้าเอาคู่ขอ600พอนะครับนี่2องค์นะครับถือว่าเป็นพระเครื่องยุคแรกนะครับปี05หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะครับผมองค์ต่อไปหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อเพี้ยนขอ700นี่มหาบารมีมหาอำนาจนะครับ3กษัตริย์ปี48อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญเล่นเลยนะพี่ๆซองเดิมๆนะครับนี่ 3K สวยๆเลยนะครับผมท่านใดชอบก็พร้อมกล่องเดิมนะครับ700 บาทนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนทุกๆวันนะครับแล้วก็มารับชมนะครับพี่ๆยังไงก็ทักทายกันเข้ามานะครับสนใจพระเครื่ององค์ไหนก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมยังไงขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ